สวัสดีครับ สวัสดีไปยังผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่กับช่างเม็กมอเตอร์คาร์ซื้อขายรถบรรทุก6ล้อมือ2นะครับก่อนอื่นก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ มาครับวันนี้พามาซื้อรถนอกสถานที่กันอีกหนึ่งคันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับคันนี้ก็เป็นลูกค้าที่ได้ติดตามจากคลิปเรานะครับพอดีลูกค้าอยากขายรถนะครับ ก็ส่งรูปนะครับ ส่งรายละเอียดมาแล้วก็รับซื้อทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจที่จะอยากขายรถบรรทุกนะครับ มือสองนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาหาเราได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0926488897 นะครับรถคันนี้เป็น รุ่นนะครับ ISUZU NQR นะครับ 150 แรงม้า รถสภาพสวยเลยนะครับ ถือว่ารถเอาไปไม่ต้องทำอะไรนะครับ พร้อมขายได้เลยนะครับ ก็เพิ่งซื้อแล้วก็คุยราคากันเสร็จไปเมื่อตะกี้นะครับ ก็ถือว่า จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็จะไปเจอกันที่ บ้านเรานะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ตัวนี้นะครับ ยาวอยู่ที่5เมตร50นะครับ ดูสภาพรอบๆคันกันไปก่อนนะครับ ดูชมไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวคัสซีใหญ่นะครับ สภาพ คัสซีก็คือสวยตลอดทั้งเส้นนะครับ สภาพคัสซีสวย นะครับ สีสันสวยงามเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับรถคันนี้ การันตีนะครับ เรื่องความสวยนะครับ ไม่มีผิดหวังเลยนะครับ ไฟท้ายก็ เป็น LED นะครับ รู้สึกว่าเจ้าของจะชอบแต่งรถนะครับ แล้วก็รักษารถถือว่ารักษารถได้ดีมากเลยนะครับ ดูจากพวก แผ่นผ้าใบบังฝุ่นพวกนี้นะครับ เงาวับเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ปลายท่อเป็นปลายท่อ S แบบสแตนเลสเรียบร้อยนะครับ คัสซีจะเห็นไหมครับคัสซีสีเดิมนะครับ สภาพคัสซีสีเดิมตลอดทั้งเส้นนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตจากหมุดพวกนี้นะครับ หมุดถ้ารถพ่นคัสซีมาพวกนี้ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะ อันนี้ก็ยังเขียวก็ยังเป็นเขียวเหมือนเดิมนะครับ รถถือว่าสภาพค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ รถสวยเลย ดูรอบๆคันกันนะครับ ข้างหน้าก็ตกแต่งมีหมวก มีสเกิร์ตด้านหน้านะครับ เต็มเลยนะครับ สวยครับรถคันนี้ซื้อแพงหน่อยก็ต้องซื้อครับเพราะว่ารถเอาไปมันไม่ได้เก็บงานนะครับ รถคันนี้นะครับ คิดว่าลงคลิปไปน่าจะอยู่ไม่นานนะครับ เพราะรถมันสวยแล้วก็พร้อมเลยนะครับ หรือว่าใครถ้าอยากได้เป็นคอกนะครับ เป็นคอกเดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นคอกให้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาคุยกันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดส่วนที่เหลือนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวมาชมสภาพ ภายในกันครับ สภาพภายใน ตัวนี้มีพวงมาลัยเป็น power นะครับ power air นะครับ air เย็นนะครับ ใช้งานได้ ภายในคือสวยเลยนะครับ เจ้าของเก่ารักษาไว้ดีนะครับ เป็นไมค์พวกเกจความร้อนอะไรพวกนี้ขึ้นหมดนะครับ เมื่อกี้ลองขับดูแล้วนะครับ ยางหน้าเต็มครับ ดูรอบๆคันกันนะครับ สวยครับรถคันนี้ ใครที่หาอยู่นะครับ สเปคยาว5เมตร50นะครับ โทรกันเข้ามาเลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 093 473 7429 นะครับ และ 092 648 8897 นะครับ ราคาตัวนี้นะครับ ตั้งไว้ที่ 480,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีดาวเริ่มต้นที่ 80,000 นะครับ คันนี้ 80,000 ออกรถได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งด้านนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งด้านนี้เห็นไหมครับ รถสภาพสวยเลยนะครับ สติกเกอร์เหลือครบหมดนะครับ รถสวยครับ รถไม่มีชนมานะครับรถคันนี้ รถบางเดิม สภาพดอกยางด้านหน้านะครับ พื้นก็ปูเป็นเหล็กเรียบแล้วเรียบร้อยนะครับ พื้นเป็นพื้นเหล็ก อันนี้ก็จะเป็นกันชนเก่านะครับ เจ้าของให้มานะครับ ก็จะใส่ตรง กันรอบข้างพวกนี้นะครับ อันนี้แกถอดออกแกก็ให้มาด้วยนะครับ พื้นสวยครับ พื้นสวยไม่มีที่ติเลยนะครับ ข้างบนปูเหล็กแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูจากพื้นไม้ข้างล่างนะครับ พื้นไม้ไม่ผุนะครับ ชอบคัสซีรถคันนี้นะครับ คัสซีสวยมาก คัสซีสวยตลอดทั้งเส้นเลยนะครับ สภาพถือว่ากิ๊บเลยนะครับ ก็จะมีตำหนิอยู่บ้างนะครับ ดูส่วนที่สวยแล้วก็ดูส่วนที่มันไม่สวยบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับ จะมีตำหนิยางนะครับ อันนี้เขาน่าจะใช้เป็นยางแบบ ยางหล่อนะครับ มันไม่ค่อยทนนะครับ เห็นไหมดอกยางก็หมดครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ยางเดี๋ยวถ้าเอาก็ คุยกันได้ครับ เรื่องพวกนี้เราเปลี่ยนให้ได้นะครับ ตกแต่งออกมาถือว่าสวยเลยนะครับรถคันนี้แต่งออกมาสวยเลย5เมตร50นะครับ เดี๋ยวมาดูหัวใจหลักของรถกันบ้างนะครับรถคันนี้สภาพเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เครื่องนะครับเรามาดูเครื่องกันนะครับ สภาพเครื่อง สวยเลยนะครับ เครื่องไม่ได้ล้างเฉยๆนะครับ สังเกตนะครับ ตามพวกแป๊บน้ำมันนะครับ แป๊บน้ำมันพวกนี้ยังสวยๆเลยนะครับ ถ้าเป็นบางคันเนี่ยมีตะขาบน้ำมันเต็มไปหมดแล้วนะครับ เป็นปั๊มอะไรพวกนี้ก็ไม่มีรั่วนะครับ แป๊บยังเป็นสีออก สีทองอยู่เลยนะครับ แผ่นพวกครอบพวกนี้นะครับ เหลือครบหมดนะครับ บางคันก็ไม่มีแล้วนะครับ เครื่องก็คือผมขับดูแล้วนะครับ ลองดูแล้วไม่เครื่องไม่มีไอไม่มีดันนะครับ การันตีเลยครับ เครื่องคันนี้ สภาพเครื่องคัสซีสวยมากเลยนะครับ ราคาคันนี้แพงหน่อยก็ต้องซื้อครับเพราะรถมันสวยจริง ช่วงนี้ยิ่งช่วงนี้นะครับรถหายากนะครับ เห็นไหมครับ เครื่อง กิ๊บเลยนะครับ ถ้าไปล้างออกอีกนิดนึงนะครับ เงาวับเลย ดูพวก แผ่นใต้หัวเก๋งครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ เหลือครบหมดนะครับ ใต้หัวเก๋งไม่มีผุไม่มียุบนะครับ เห็นไหมครับ พวกแป๊บ ยังสวยอยู่เลยนะครับ มีแอร์นะครับ แอร์เย็นใช้งานได้ปกตินะครับ ดอกยางก็สภาพง่ายก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ยังใช้งานได้อยู่ ถ้าเอาคือจะมีเปลี่ยนเส้นข้างหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งด้านนี้กันบ้างนะครับ สวยเลยนะครับ ขนาดคนซื้อนะครับยังชอบเลยรถคันนี้นะครับ เครื่องฝั่งทางด้านนี้นะครับ เครื่องยนต์เดิมครับไม่มีแกะนะครับ สังเกตพวกชุดสายไฟนะครับ ให้ดูชุดสายไฟเห็นไหมครับ ชุดสายไฟเดิมๆเลยนะครับ สวยจริงนะครับ เครื่องคันนี้150 ยาว5เมตร50นะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ รีบโทรกันเข้ามาเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0934737429 นะครับ มีเงินแค่ 80,000 บาทก็เป็นเจ้าของรถได้นะครับเนี่ยนะครับ ใครที่สนใจหรือว่าอยากจะขายรถนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เรารับซื้อทั่วประเทศนะครับ ให้ราคาสูงนะครับ ยิ่งถ้าเป็นรถสวยๆสภาพแบบนี้นะครับ เราสู้ราคาเลยนะครับ สวยมากครับรถคันนี้ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปซื้อคันไหนนะครับ จะถ่ายให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ